เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ฮอร์โมนชนิดแรกเลยนะครับก็คือ growth hormone นะครับหลายคนคงจะคุ้นเคยฮอร์โมนชนิดนี้กันดีนะครับ growth hormone เนี่ยนะฮะนอกจากทำให้เราสามารถที่จะเจริญเติบโตได้อย่างสมวัยเนี่ยนะฮะก็ยังช่วยให้เกิดการเผาผลาญพลังงานนะครับได้ดีนะครับเร่งการใช้ไขมันในร่างกายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังช่วยในการควบคุมต่อมไร้ท่อชนิดอื่นด้วยนะครับ การทำให้ growth hormone เนี่ยฮะอยู่ในภาวะสมดุลเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำงานปกติเนี่ยก็จะต้องมีการออกกำลังกายนะฮะแบบ เอช ไอ ไอ ที นะฮะความหมายและวิธีก็ตามนี้เลยนะฮะ มาถึงฮอร์โมนชนิดต่อไปนะครับก็คือฮอร์โมนเลปตินนะครับฮอร์โมนเลปตินเนี่ยนะครับจะช่วยในการทำให้เรารู้สึกอิ่มนะครับเมื่อไรก็ตามนะครับที่เรารู้สึกอิ่มเนี่ยนะฮะเราก็จะไม่กินเพิ่มนะฮะมันก็จะเกิดไม่เกิดการสะสมน้ำตาลและไขมันถูกไหมฮะอ่าฮอร์โมนเลปตินเนี่ยนะฮะจะปรับสมดุลนะครับในการที่จะ สะสมไขมันในร่างกายเราเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าฮอร์โมนชนิดเนี่ยนะครับผิดปกติไปเนี่ยการสะสมไขมันเราก็ผิดปกติไปด้วยนะครับนะฮะและฮอร์โมนเลปตินเนี่ยนะฮะก็จะมีส่วนในการที่จะทำงานคู่ขนานกับ growth hormone นะครับก็คือเวลาหลั่งเนี่ยจะหลั่งพร้อมกันนะฮะเวลาอิ่มปุ๊บ growth hormone หลั่งปุ๊บก็จะเผาผลาญพลังงานได้ดีนะฮะ growth hormone เนี่ยฮะกับเลปตินเนี่ยจึงเป็นพี่น้องกันนะครับการที่จะช่วยให้เลปตินทำงานได้ปกตินะครับก็คือมีการออกกำลังกายนะฮะเพราะการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยทำให้ภาวะการดื้อต่อเลปตินเนี่ยนะฮะไม่เกิดนะครับก็คือเป็นการป้องกันนั่นเองนะครับ เจ๋งมากครับอีกหนึ่งฮอร์โมนนะครับที่เมื่อออกกำลังกายแล้วเนี่ยเขาก็จะทำงานได้ดีนะครับก็คือฮอร์โมนไทรอกซินนะครับซึ่งผลิตมาจากต่อมไทรอยด์นะฮะบริเวณคอแล้วเนี่ยนะฮะนะครับไทรอกซินนี่สำคัญนะฮะตัวพ่อเลยนะฮะของการลดน้ำหนักนะครับลดไขมันนะครับเพราะว่าไทรอกซินเนี่ยนะฮะจะช่วยในการยับยั้งนะครับตับเนี่ยไม่ให้สร้างน้ำตาลนะครับแล้วก็จะช่วยให้เกิดการเผาผลาญพลังงานที่สมบูรณ์นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังส่งเสริมการย่อยคาร์โบไฮเดรตนะครับในลำไส้ด้วยนะครับแล้วก็ยังช่วยเพิ่มการใช้ออกซิเจนในร่างกายด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยก็จะช่วยทำให้ไทรอกซินทำงานได้เป็นปกติด้วยนะครับครับมาถึงฮอร์โมนท่านชายแล้วนะครับก็คือเทสโทสเตอโรนนะครับนะครับเทสโทสเตอโรนเนี่ยก็ผู้ชายได้เปรียบนะครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะมีฮอร์โมนประเภทนี้นะฮะ มากกว่าผู้หญิง เจ็ดถึงแปด เท่าเลยนะฮะนะครับเทสโทสเตอโรนเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับและก็เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายเรานะครับเวลาออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้ก็จะหลั่งมากขึ้นนะครับนั่นหมายถึงว่ามีการสร้างกล้ามเนื้อมากขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังยับยั้งการสร้างไขมันได้ด้วยนะครับการออกกำลังกายที่มีผลในการบำรุงฮอร์โมนชนิดนี้นะครับก็คือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านนะครับหรือยกเวทนั่นเองนะครับ ฮอร์โมนชนิดต่อไปนะครับก็คือกลูคากอนนั่นเองนะครับซึ่งสร้างจากตับอ่อนนะครับมีหน้าที่ในการสร้างกลูโคสนะครับจากโปรตีนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสลายไกลโคเจน ซึ่งสะสมทั้งวันทั้งคืนในตัวเราเนี่ยครับที่อยู่ในตับกับกล้ามเนื้อด้วยนะครับและก็ยังเร่งการเผาผลาญพลังงานด้วยนะครับกลูคากอนนี่สำคัญมากๆเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะหลั่งน้อยลงเวลาที่เราไปกินน้ำตาลก็ไปเยอะๆเนี่ยนะฮะเวลาน้ำตาลในเลือดเยอะเนี่ยนะฮะกลูคากอนก็จะมีน้อยนะฮะซึ่งก็จะไม่ดีต่อการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับเวลาการออกกำลังกายเนี่ยนะฮะโดยใช้วิธีแบบ interval training นะฮะมาอีกแล้วนะฮะ interval training นะครับก็จะทำให้กลูคากอนเนี่ยนะครับมีการหลั่งมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันนะครับการออกกำลังกายแบบใช้เวลายาวนานนะครับแบบทั่วๆไปเนี่ยก็จะทำให้ มีการใช้น้ำตาลในร่างกายมากขึ้นถูกไหมฮะ มันก็จะไปดึงน้ำตาลนะครับ น้ำตาลในเลือดก็จะต่ำนะครับ สมองก็จะได้รับน้ำตาลน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะตรงกันข้ามกับ interval training นะครับ ลองวิธี interval training ดูนะครับ จะทำให้กลูคากอนสุดยอด และฮอร์โมนชนิดสุดท้ายที่จะพูดในวันนี้ก็คืออีพิเนฟรินนะครับอีพิเนฟรินนะครับนะฮะฮอร์โมนชนิดนี้นะครับก็ถูกสร้างจากต่อมหมวกไตเรานี่เองนะครับ มีหน้าที่ในการเอาพลังงานนะครับ มาใช้เนี่ยโดยสลายไขมันเนี่ยนะฮะไปใช้ในระหว่างการออกกำลังกายหรือทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยฮะยังกระตุ้นการ สลายไกลโคเจนในตับได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมีประโยชน์สองต่อเลยนะครับอีพิเนฟรินเนี่ยนะครับก็จะ สนับสนุนโดยการออกกำลังกายแบบ HIIT นะฮะหรือคือ interval training นั่นเองนะครับ คือถ้าสมมุติว่าอีพิเนฟรินทำงานเนี่ยนะครับ ก็จะให้เกิดการสลายไกลโคเจนที่สะสมเนี่ยพอไกลโคเจนสะสมเนี่ยครับใช้หมดเนี่ยก็จะเป็นการสลายไขมันต่ออีกนะฮะดังนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากๆในระหว่างออกกำลังกายของเรานะครับ สุดยอดนะครับฮอร์โมนทุกประเภทนะครับ ทุกชนิดที่พูดในวันนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้านักออกกำลังกายนะฮะผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักโดยมีการออกกำลังกายร่วมด้วยนะฮะจะได้เอาไปใช้อย่างถูกวิธีนะครับ ว่าต้องออกกำลังกายวิธีไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเทรนเนอร์ KT ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ